สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
เออน้อง
ค่ะ
น้องจำได้ไหมวันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ
จำได้สิคะก็วันนี้วันจันทร์ไงคะ
<laughs> ไม่ใช่ วันสำคัญของเราสองคนน่ะ
แหมทำไมจะจำไม่ได้ล่ะคะก็วันนี้เป็นวันครบรอบความรักของเราสองคนไง แล้ววันนี้เหมียวก็มีของขวัญมาให้ด้วยนี่ไง
จริงเหรอเนี่ย
ค่ะ
แต่พี่นี่แย่จังเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เตรียมของขวัญไว้ให้น้องเลยน้องอยากได้อะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดให้
อยากได้วิทยุติดรถค่ะ
ปะโถแค่วิทยุติดรถนั่นเองเดี๋ยวพี่จัดการให้จ้า
แต่ขอเป็นวิทยุแบบที่มีรถสปอร์ตหุ้มมาด้วยนะคะ หนูอยากได้มากเลยนะไม่ว่าจะเป็น Porsche Ferrari หรือว่า อะไรดี Maserati อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติแม่ติ
ใช่เลย
มียาดมไหม
ทำไมคะพี่เป็นหวัดเหรอคะ
จะเป็นลม
แหม20 ล้านเอง
จ้าเดี๋ยวพี่จัดให้นะ
รถสรอยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
จ้าโรตลอย
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ ยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
เรายังมีผู้เข้าประกวดท่านต่อไปเรามาดูกันสิว่าผู้เข้าประกวดท่านนี้จะสามารถทำให้โค้ชทั้ง4ท่านหันมาเลือกเข้าไปสู่ทีมได้หรือไม่และนี่คือรายการ The Voice
เออเงอเออเงอจะเอิงเงอละจะเอิงเงย
เฮ เอาเฮ เฮ
วันนี้จะร้องเกี่ยวข้าววันนี้จะร้องเกี่ยวข้าวหนุ่มๆสาวๆช่วยกันสนใจ
เฮ เอาเฮ เฮ เพลงเกี่ยวข้าวเป็นเพลงของเราพื้นบ้านไทยเฮ
เอาเฮ
เฮ
วันนี้จะร้องที่นี่ บนเวทีโอ้ยยิ่งใหญ่
เฮ เอาเฮ
มาร้องขอคะแนน วันนี้มาร้องขอคะแนน แฟนๆช่วยสนใจ
เอาเฮ เอาเฮ
เอาเฮ้
มัมนุ้ยตักเต ไม่เห็นหน้ามีสักลายอะเฮ เอาเฮ เอาเขาไปไหนกัน เขาหันไปทางไหนอะเฮ
เอาเฮ ช่วยหันหน้ามาทางนี้ช่วยหันหน้ามาทางนี้หันไปดูหรือไง
เฮ เอาเฮ
ขอวิงวอนกรรมการโปรดช่วยหันมาสนใจ
เฮ
เฮเฮ
อ๋อทำไม ไม่หันมากันไม่หันมาใช่ไหมเฮ เอาเฮ
ขอร้องคุณตี หันมาทางนี้หน่อยเป็นไร
เฮ เอาเฮ ถ้าไม่หันมาทางนี้ขอให้ตีถึงที่ตายเฮ
เอาเฮ ถ้าหากขึ้นเรือไปในน้ำขอให้เรือคว่ำตาย
เฮ เอาเฮ หันมาทางนี้ก่อนที่ตีจะอันตรายเฮ เอาเฮ ขับรถก็จะไปชนปี้ปนวอดวายเฮ เอาเฮ
มาร้องอย่างนี้แหม
ถ้าไม่หันขอบอกถ้าไม่หันมาขอบอกมีอะไรฉันจะบอกกับตาย
เฮ เอาเฮ
ไม่ได้เริ่มถึงบ้านเราแล้วมันต้องหันแหมร้องดัง
เฮ้ หันมาแล้วเอามือทิ่ม หันมาแล้วเอามือทิ่มขอให้ไอติมขายได้
ตีหันมาดีมาก แล้วคุณตั๊กเราไม่หันหรือไง
เฮ เอาเฮ ถ้าตั๊กไม่หันมาทั้งตัวขอให้ผัวมีเมียใหม่เฮ เอาเฮ
มีเมียใหม่ได้2 วัน มีเมียใหม่ได้2 วัน แล้วก็หันไปมีอีกลาย
เฮ
สามเลย
เอาเฮ
มีอีกลายได้3 วัน มีอีกลายได้3 วัน
แล้ว
ผัวก็หันไปมีลายใหม่
เฮ เอาเฮ เฮ ลูกก็จะสอบตก ลูกก็จะสอบตก หนักอกหนักใจ เฮ เอาเฮ เฮ ไม่หันมาแล้วเราจะตายเอ้ยไม่หันมาเราใจหดขอให้ผัวแกตายหมด ทุกลายเฮ เอาเฮ เฮ
อะไร
โอ้
เหลือบ้างสิ
อ๋อ ร้องอย่างงี้จึงเหลียวผัวตายคนเดียวไม่เสียดายเฮ้
เอาเฮ้ ขอบคุณคุณตั๊กและที่หันมาคุยแล้วคุณนุ้ยเราไม่หันหรือยังไง
เฮ้เอาเฮ้ ถ้านุ้ยไม่หันมาทางนี้ขอให้เมียไปมีผัวใหม่
หันเร็วจังวะ
เดี๋ยวทำไมมันหันเร็วจังอะ
เฮ้ย
อย่างนี้หายาก
โอ้ยเด้คุณนุ้ยหันหน้ามาทางนี้ขอให้เมียไม่หนีไปไหน
ลองดิ
เอาเฮ้
ไม่หนีไปไหนหรอกครับเมียไม่หนีไปไหนหรอกครับ แต่มีผัวลับๆไม่เป็นไร
ขอให้มีเมียน้อยเมียไม่รู้ไอ้ที่มีอยู่ กี่ลายเฮ้ เอาเฮ้
เดี๋ยวหันมาดูละพวกเราร้องรำหันมาดูละพวกเราร้องรำก็แล้วน้องมัม เราหันไปไหน
เฮ้ เอาเฮ้
น้องมัมไม่หันมาพวกเราจะว่ากันยังไง
เฮ้ เอาเฮ้ ถ้ามัมยังไม่หันมาพวกเราจะว่ามัมจะเสียหายเฮ้ เอาเฮ้ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่มีใคร
ทำไง
เอ้ยมันทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่มีใครซื้อเพชรเอามาให้
มีอยู่แล้ว
เอาเฮ้ ทำอะไรก็ไม่ร่ำรวยจะสวยอยู่เรื่อยไปเฮ้ เอาเฮ้ ทำอะไรไม่สำเร็จจริงๆทำอะไรไม่สำเร็จจริงๆอยากจะเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นไม่ได้ เอาเฮ้
ช่วยหันมาการุณ ขอบคุณท่านเหลือหลาย
เฮ้ เอาเฮ้ แล้วพวกเราขอบใจ กรรมการทุกลายเลยเอ่ยเอ้ยเลยเอ่ย พวกเราขอบใจ พวกเราขอบใจกรรมการ
ทั้งหลายเลย
นี่มากันสองคนนี่เป็นอะไรกันคะ
อ๋อก็
เป็นผัวเมียกันผัวเมียกัน ไปแต่คนก็ถามเลยว่าเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าเพราะเขา ไอ้ดูแก่กว่าเรา
แล้วเป็นกี่ปีแล้วครับเป็นกันอยู่กันมากี่ปี
อ๋อ
แต่ฉันเป็นเมียเป็นหลายปี
เอาละมีอะไรก็ถามมันเดี๋ยวมันตอบเอง
ทำไมเดี๋ยวนี้กระทบใจอะไรไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวนี้พูดอะไรไม่ได้ใช่สิฉันเป็นเมียนี่อยากพูดพูดไปเลยพูดไป
เกี่ยวอะไรเป็นเมียเนี่ยมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
อ๋อ ไอ้ผัวเป็นช้างเท้าหน้าเนี่ยถามมัน ฉันไม่พูดก็ได้
ก็ได้ แล้วอยู่กันมาเนี่ยมีลูกมีเต้ากันบ้างไหม
อ๋อมันจะมีลูกได้ยังไงคำลงก็คอ
ว้าวอยู่สองคนเองเหรอพี่ถาม
อย่าว่าแต่อุ้ยมันไม่กัน
แล้วอยู่กันสองคนหรือยังไงครับ
เอาพูดไป ถามนะเขาถาม
อะไรนะครับ
อยู่กันสองคนเหรอครับ ทุกวันนี้
อ๋อจริงๆแล้ว
มันไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่ช่องเนี่ยบอกเขาไปสิ
พี่มัม
ตา เคยมีเมียเป็นกระเทยไหม
สนับสนุนโดยรองเท้าแกมโบสไปเดอร์
คุณยายครับผมกำลังถามคุณตาอยู่นะครับคุณยายอย่าไปแย่งเขาตอบครับผมอยากรู้เกี่ยวกับการร้องเพราะว่ายายไม่ได้มาโชว์อะไรคุณตาเขามาโชว์นะฮะคุณยายต้องให้เกียรติคุณตาเขานิดนึงนึกยังไงถึงมาประกวดรายการนี้ครับ
คือเพราะ เรา
สองคนขอ
โอ้ย
แบ่งกันพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพูดแบ่งกันคนละคำไม่ใช่อย่างนั้น
มันฟังไม่รู้เรื่อง
และไอ้แบ่งกันพูดไม่ว่าแล้วพูดมาคนละเรื่องด้วยครับ
นี่อยู่กันกี่ปีกับคุณตาเนี่ย
ปีกว่ายังไม่ถึง2 ปีเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วผัวก่อนๆน่ะ
ผัวก่อนๆโอ้ยนุ่น
หรือว่ามีละมาทั่ว
ไม่มีกันมีละมาทั่ว
แล้วคุณตาเป็นคนที่เท่าไหร่
โอ้ย มาถามตอนนี้ใครจะจำได้แล้ว เข้าใจครับ ก็นี่เพิ่งได้กับเขามาระยะเวลาปีครึ่งแต่ก็ไม่ได้อยู่กันตลอดนะฉันก็ไปมีว่างๆฉันก็ไปมีผัวตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็
แกค่อยๆพูดที่ฉันอายไม่ทัน
นี่ไม่ได้เป็นเมียประจำเหมือนเป็นเมียฟรีแลนซ์เหรอครับ
อ๋อเมียอิสระไง
อิสระ
คือก็อยากจะมาอยู่วงการบันเทิงนะครับ
อ๋ออยากจะดังว่างั้น
อยากดัง
นี่แก่แล้วยังอยากดังอยู่เลยครับคุณตา
โอ้ ก็ปรึกษากันพอดังแล้วเราก็จะได้มีเงินมีทอง
ใช่ครับตายายถ้ายายดังปุ๊บยายมีเงินมีทองยายไปสร้างศาลเลยแล้วก็ไปอยู่กลายเป็นศาลตาศาลยายไปเลยครับ
โอ้ยอันนั้นมันเจ้าที่แล้วค่ะ
เอางี้เดี๋ยวจะมาบอกคุณตาคุณยายว่าตอนนี้พวกเราสี่คนเนี่ยเลือกคุณตาแล้ว นะแต่ว่าพอถ้าคณะกรรมการหรือว่าโค้ชเนี่ยนะหันมาแค่คนหรือสองคนเนี่ย คุณตาเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกโค้ช
ใช่
แต่ถ้าเกิด
แต่ตอนนี้หันมาสี่คนเนี่ยหันมาสี่คนเนี่ยคุณตาเนี่ยมีสิทธิ์เลือกโค้ชที่จะเอาไปสอนคุณตาต่อ
โอ้เหรอคะ
คุณตาอยากจะเลือกใครครับแต่ทางที่ดีผมแนะนำให้เลือกผมไปดีกว่า
ทำไม
เพลงของคุณตาเนี่ยมันเหมาะกับเป็นเพลงลูกทุ่งด้วยสามารถที่จะแต่งเพลงได้ด้วยใช่ไหมครับคุณตา
ครับ
เคยแต่งหลายเพลงไหมครับ
แต่งหลายเพลง
ดังมั้งไหมครับ
โอ้เพลงคนรู้จักเลยละเฮ้ยนี่
เหรอฮะ
ครับ
งั้นคุณตามาอยู่กับผมดีกว่าครับ
แนวนี้นะต้องอยู่กับผมครับแนวนี้แนวร็อกครับเอาชอยร้องแบบร็อกอะรับรองแปลก
ร้องยังไงอะ
ก็ร้องแบบอะไรนะโอ้โห
โอ้เย่
เอ้าโอ้โหโอ้อาชาโอ้
โอ้ยโอ้อย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้จะอุ้ยพูดถึงเพื่อนลองพูดถึงเรื่องเนี่ยอะไรอะไร
จะแก๊สจะแก๊สจะแก๊ส
ขอบคุณผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านที่นั่งกันอยู่ที่นี่หญิงชายน้ำใจทั้งสี่อย่าเพิ่งหนีพวกเราไปไหน
โอ้เย่เย่
ผู้ชมทุกท่านเป็นพันเป็นร้อยมีจุดลำพ้อยลงไปพ้นหนูมีรู้ดีไม่โดน
อะไร
เนื้อ
อะไร
ร้องอะไรคะ
คุณตากินเนื้อไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกแนวหืดหอบ
หรือว่าถ้าไม่อยู่พี่มัมอ่ะ
มาอยู่ทางนี้ดีกว่า
คุณมัมจะให้อะไรคะ
ก็จะให้ จะสัญญาว่าคนไหนตานะ
รถเด็กโซ่นี่คุณตาใส่กางเกงคุณยายใส่ผ้าถุง
นี่เห็นไหมเขาเห็นแกเป็นตา
เขาไม่ใช่มาเพิ่งสับสนที่เราเขาสับสนตั้งแต่ตัวเองแล้ว
จะสัญญาว่าจะไม่ให้ฟ้าผ่าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ไม่รู้
เอางี้ใครดีครับ
เนี่ยถ้าแย่งกันอย่างนี้นะมันมีราคาซะแล้วพ่อแก
กระยายเลยฮะ
เราเรียกราคาได้เลยนะ
เอาไง
เอางี้ดีไหมครับประมูลกันดีไหม
ใครให้ราคาที่ถูกใจผมก็จะไปอยู่กับคนคนนั้นนะครับ
อย่างนี้ก็ได้ ดิฉันชอบอยู่แล้วข้าวเหนียวมูนน่ะชอบ
ประมูล
ประมูลไม่ใช่ข้าวเหนียวมูน
แล้วทีนี้จะตั้งราคาที่เท่าไหร่ครับ
ตั้งเท่าไหร่500 500น้อยไปเขาราคาขนาดนี้เอา1,000 1,000
อ้าว
พันเหรอ
เท่าไหร่เนี่ยปรึกษาก่อน
500
ก็บอกแล้วไงเอา1,000 1,000
จะเอาพันแล้วมึงมาถามกูทำไม ถามจังให้ออกความเห็นจัง
ตกลงไงครับ
ตกลงกันได้ยัง
สรุป
ตั้งราคาที่แรกเลย1,000ตั้งต้นด้วย1,000
1,000
ประมูลถ้าราคาพอใจที่คนไหนก็จะให้ผัวฉันไปอยู่กับคนนั้น
ได้ครับได้ครับ
1,000 นะนับ1 1,000 นับ
950
950คุณ
เอาไง1 900 2
ผมครับ720ครับ
720ฮะอยู่ที่คุณตีแล้ว720นับ
อย่าได้720มันมีเศษนี่เลย500
500แล้ว
ตอนนี้ราคาอยู่ที่500
300ค่ะ
คุณมัม300
ค่ะ
250
250ครับ
โอเคจบเลย75 บาทครับ
75 บาท
อันนี้ชอบมีเศษหนูดีกว่า50 บาทมีแบงค์50พอดีเลย
50 บาท
50 หนึ่งเดี๋ยว
2
เฮ้ยทำไมยิ่งประมูลมันไม่ยิ่งน้อยลงทุกที นี่ถ้าขืนประมูลต่อไปเป็นหนี้เขานะเนี่ย
เป็นหนี้ยังไง
เป็นหนี้ยังไง
นี่เหลือ50 บาท
50 บาท
เป็นอะไร
บอกแล้วตั้ง1,000
ทำไมอ่ะ
นี่ถ้าตั้ง500ป่านนี้เป็นหนี้เขาไปแล้วเนี่ย
สรุปยังไงฮะ
เอาไงอยู่ใครจะอยู่ใคร
โอ้งานก็ไม่เอาดีกว่าถ้าอย่างนี้ฉันไม่เอาหรอกฉันกลับไปอยู่อาชีพฉันดีกว่า
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นนะครับนี่มานี่เงินตั้งหลายล้านนะครับ
เราไปขอทานเขากินอย่างเก่าก็พอแล้ว
นั่งขอทานกันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ก็อยู่ที่หน้าพารากอน
วันหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
มันจะพอ
ขอทานนะก็จะได้สักเท่าไหร่ก็แค่ วันละแสนสองแสนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวคุณตาคุณยายครับ
ฮะ
ถ้าไปแล้วต้องช่วยไปถามด้วยไอ้ที่ข้างๆพอมีว่างไหมครับ
เต็มแล้ว
ผมจะไปเช่าด้วย
ต้องประมูลที่นะคะ
แต่พอบอกแสนสองแสนหาที่ว่างจ้ะ
ไปขอทานเขากินดีกว่า
ไม่เอาแล้วผมอยากร้องเพลงขอทานกินรายได้ดีกว่าครับ
ตกลงยังไงคุณตาคุณยายไม่เข้าประกวดต่อแล้ว และในรอบนี้โค้ชทั้ง4ท่านก็ยังไม่ได้ใครไปเป็นลูกทีมนะ
เนี่ยยังไงเนี่ยคุณพิธีกรเนี่ยพวกฉัน4คนเนี่ยยังไม่มีลูกทีมมาสักคนเลยนะ
นี่ถ้าไม่มีลูกทีมผมจะไปเป็นลูกจ้างนับเหรียญที่เขาขอทานแล้วนะครับ
สียันก่อนฮะโค้ชสีฮะ
เมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ยเราก็ตัดสินใจถูกนะที่ปล่อยให้คุณตาคุณยายเขากลับไปทำมาหากินของเขา
ทำไมถึง
แล้วเลือกคุณตาเข้ามาเนี่ยนะเราก็ต้องมาฝึกมาสอนเขาอีกแล้วคุณตาเขาก็ไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยดีเขาเป็นเบาหวานที่รู้ๆมานะ เดี๋ยวจะมาตายค่ะไอในห้องส่งนี่ทำยังไงอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรมั้งคุณตาเป็นแค่เบาหวานเมียเขาสิยิ่งแล้วอย่าเลย
เมียเขาเป็นอะไร
ยายเป็นมะเร็งอยู่
ไอ้ก็เห็นเพื่อนรักษาด้วยสมุนไพรไหมคุณตา
สมุนไพรเป็นพวกอะไรฟ้าทะลายโจร
พวกใบอะไรที่ให้เห็นก็กินใบอะไรใบกระต๊อบไปอะไรอยู่นะ
พูดซะตำรวจมาข้างหลัง
ออกไม่ได้เลยเนี่ย
คุณยายจะเดือดร้อนทำไมล่ะครับคุณตากินไม่ใช่เหรอแล้วคุณยายเดือดร้อนทำไมอ่ะ
อ๋อมันกินฉันปลูกค่ะ